เจตนายัดไส้โดยรู้เรื่องทั้งหมดดีหรือมีคนยัดไส้เรื่องนี้นายกต้องชี้แจงและการที่เราเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดมีคนยัดไส้แต่เราไม่รู้ตัวเราก็ไม่ควรเป็นนายกรัฐมนตรีหรือถ้าเกิดคุณเจตนายัดไส้เรื่องนี้ในสถานการณ์จุลมุนก็เท่ากับคุณเนี่ยก็เป็นคนที่อย่าว่าอย่าว่าอยากให้ฉันต้องพูดคำ่าเลวเลยแต่เป็นคนใช้ไม่ได้เลยละ่ะทุกคนคุณจําหน้าพวกมันไว้ให้ดีนะ รัฐมนตรีตามชุดนี้พวกคุณเซิร์ชชื่อแล้วก็จําหน้าพวกนี้ไว้ให้ดีเพราะพวกนี้จะต้องอยู่ในบัญชีหนังหมาที่พวกคุณจะต้องคอยดูหน้ามันตลอดไปเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ใช่ว่าจะมีเกียรติถ้าเกิดทําในสิ่งที่ไม่ดีอ่ะโดนเรียกว่าไอ้ใีเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วเมื่อพวกคุณนี่ไม่ได้ให้เกียรติประเทศชาติบ้านเมืองไม่ได้รักษาพื้นแผ่นดิน นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์ที่เขาให้คุณรัฐบาลคุณเนี่ยมานั่งแก้สองเรื่องเรื่องหลักใหญ่ใจความก็คือเรื่องแก้กับขเขมรเรื่องักใหญ่ใจความต่อมาก็คือเรื่องแก้เศรษฐกิจแล้วการที่มึงไปสอดไส้ยัด MOU ของประเทศอเมริกาเข้าไปตรงจุดของสันติภาพกับประเทศขเขมรเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยไอ้สองข้อที่มึงบอกประกาศเราจะมาทำเนี่ยมันทําได้เหรอ ในเมื่อไม่ยึดถือเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศชาติบ้านเมืองพวกคุณเรารัฐมนตรีตั้งหลายมึงอย่ามีเกียรติเลยถ่ายรูปไปแปะฝาส้วมได้อย่างเดียวเท่านั้นแหละพวกมึงอ่ะรีบๆมีอำนาจกันซะรีบๆเบ่งรีบๆขู่รีบๆเข็น พราะอีกไม่กี่เพลาก็หมดเวลาของพวกมึงแล้วรีบๆซะรีบๆถ่ายรูปไปอวดติดฟ้าบ้านซะรีบๆถ่ายรูปเอาไปติดฟ้าบ้านอีกสักแป๊บหนึ่งรูปมึงจะได้ไปติดฟ้าหีบกูเห็นใครก็ตามแต่ที่ทําเนี่ยระยำตำบอลกับประเทศชาติบ้านเมืองกูเห็นเป็นแมนลุมตุยทั้งนั้นเลยไม่เห็นมีใครรอดเลย งอกไปไกลๆส้นตีนกูเลยไปอีพวกรัฐมนตรีผีเปรตพวกเนี้ทำไมประชาชนจึงรู้เรื่องเกี่ยวกับ M O U แร r เอิร์ h เนี่ยทีหลังจากทำเนียบขาวแล้วก็ที่หลังจากประชาชนพลเมืองชาวอเมริกาคุณรู้ไหมเพราะอะไรประชาชนเนี่ยไม่รู้เรื่องแร่เอิร์ธเลย แต่คอ,อรมอทั้งหมดรู้เรื่องแรเอิฐตั้งแต่วันประชุมคอ,อรมอและวันเดียวกันกันกบที่นายกอนุทินไปเซ็นสัญญาแรเอิฐทุกคนคุณจําหน้าพวกมันไว้ให้ดีนะระัตะมนตีตามจุดนี้พวกคุณเซิร์ชชื่อแล้วก็จําหน้าพวกนี้ไว้ให้ดีเพราะพวกนี้จะต้องอยู่ในบัญชีหนังหมาที่พวกคุณจะต้องคอยดูหน้ามันตลอดไป ถ้าเรื่องนี้ยังเคลียร์กันไม่รู้เรื่องและประชาชนไม่มีทางเข้าและตอนนี้นะฉันบอกเลยทุกคนที่ออกมาพูดพูดเป็นลิ้นพันกันไปหมดขนาดนายกรัฐมนตรียังชี้แจงไม่ได้เลยทำไมหนึงชี้แจงไม่ได้เจตนายัดไส้โดยรู้เรื่องทั้งหมดดีหรือมีคนยัดไส้เรื่องนี้นายกต้องชี้แจงและการที่เ,เราเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดมีคนยัดไส้ แต่เราไม่รู้ตัวเราก็ไม่ควรเป็นนายกรัฐมนตรีหรือถ้าเกิดคุณเจตนายัดไส้เรื่องนี้ในสถานการณ์จุลมุนก็เท่ากับคุณเนี่ยก็เป็นคนที่อย่าว่าอย่าว่าอย่าให้ฉันต้องพูดคำาว่าเลวเลยแต่เป็นคนใช้ไม่ได้เลยละ่ะนี้เนี่ยนักข่าวประเทศเราเนี่ยไปได้มาจากข้อมูลเว็บไซต์และสำนักข่าวของทำเนียบข่าวและข่าวต่างประเทศรายงานก่อน ประชาชนชาวอเมริกันรู้เรื่องก่อนเราซึ่งนายกรประธานาธิบดีของอเมริกาเขาเป็นคนแถลงข่าวผ่านทุกช่องทางของเขาเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ดวงตกเรตติ้งตกแล้วประเทศอเมริกากำลังชัดดาวและก็สภาไม่ผ่านงบประมาณประธานาธิบดีที่อเมริกาเนี่ย จึงเรตติ้งตกอย่างมากคอตกหมักอย่างหนักมากอยู่อเมริกานี่อยู่แบบไม่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีไม่รู้จะจโดนโจมตีเมื่อไหร่เอานี้แต่เพิ่งจะมางโง่หัวขึ้นเนี่ยตอนที่มามาเลเซียแล้วก็นั่งกดหัวนายกรัฐมนตรีประเทศเราและขณะเดียวกันก็ชูคอและชูหัวของนายกประเทศกัมพูชาขึ้นมาสง่างามดีไม่เล่ากำเนียบข่าวเผยแพร่ ข้อมูล MOU Rare Earth ขณะที่อนุทินวันนี้แล้วก็เมื่อวานก็เงียบรับลมคมในเงียบไปเซ็นสันติภาพกับประเทศกมัมพูชาแต่สอดไส้ดีลแระเอิร์ดอันที่หนึ่งเจตนาไม่บอกอันที่สองตั้งใจไม่บอกอันที่สามตั้งใจปกปิดคนทั้งประเทศอันที่สี่รัฐมนตรีทุกคนรู้หมด แต่สอสอในสภาไม่มีใครรู้เลยตัวแทนประชาชนไม่มีใครรู้เลยและขณะเดียวกันประชาชนก็ไม่มีใครรู้เลยทำไมฉันพูดเรื่องนี้ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดแล้วและขณะเดียวกันมีเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึง่งนั่นคือ สันติภาพกับประเทศกัมพูชาปรากฏว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้คอยดูให้ดีอาจจะมีการเปิดด่านคำถามก็คือมติของกองทัพปิดด่านจนกว่ากัมพูชาจะไม่ลุกลานไม่ละเมิดและถอยออกไปปิดด่านจนกว่าเราจะได้เปรียบวันนี้สันติภาพที่อเมริกามันค้างกลางหัวอยู่ซึ่งกัมพูชาได้เปรียบ แล้ววันนี้ถ้าเกิดเราไม่เปิดด่านมันตุยบุยตุยแน่เพราะอะไรเพราะอาหารการกินประชาชนมันอยู่ไม่ได้นายกแคตมนตรีอนุทินไปเซ็นสันติภาพที่ประเทศมาเลเซียกักัมพูชาได้เปรียบคำถามก็คือการที่กัมพูชามันจะสร้างภาพหรือมันจะถอยจริงมันจะถอยฉากมันเอาเนี่ย รถบูโรทั้งขนยุทธปกรณ์หนักที่มันว่าอ้างว่าออกจากพื้นที่ที่มีการประทะคำถามก่อนรัฐบาลไทยจะต้องมานั่งสั่งให้ทหารไทยถอยถอยถอนสมองออกมาทั้งหมดใช่ไหมเสร็จแล้วก็เปิดด่านใช่หรือไม่ถ้าใช่เตรียมผ้าใบาได้เลยทุกคนนี่อะไรอ่ะฮะ อิปอ๋อเหลอที่ทำให้สถาบันเสียหายนี่อะไรอะออกคำสั่งกระทรวงให้หน่วยงานในสังกัดและสถานศึกษาทุกแห่งงดจัดงานที่มีบรรยากาศรื่นเริงทุกประเภทเป็นเวลาหนึ่งปีนี่อิปอ๋อเหลอมึงไม่เห็นหรือไงสำนักของสารบัญสำคัญของชาติเนี่ย เขาให้ประชาชนเนี่ยดำเนินชีวิตตามปกติขณะเดียวกันเนี่ยการให้เกียรติกันเนี่ยก็เพียงแค่ให้เกิดความสุภาพความสุภาพนั้นเนี่ยไม่ต้องทำให้ประชาชนต้องลำบากมึงอีเป๋เลยเนี่ยมึงตีความอะไรเนี่ยเป็นระดับรัฐมนตรีเนี่ยไปทำหน้ายักษใส่นักข่าวเนี่ยฮะอีเป๋เลยก็สิ่งที่มึงเขียนเนี่ยสิ่งที่มึงสั่งเนี่ยตัวมึงเองยังไม่เข้าใจเลยมันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ไม่เล่า โรงเรียนสังกัดแต่และสังกัดเนี่ยเด็กๆเ,เนี่ยมันมีวิชาความรู้มันอยู่แล้วคุณจะตีความคำว่างดจัดงานบรรยากาศรื่นเริงเป็นเวลาหนึ่งปีมึงก็ตีความ,มให้ละเอียดไอ้ที่นักข่าวเขาถามเนี่ยเขาก็ถามได้ถูกต้องแล้วไนงะคุณก็ต้องตอบให้มันตรงคำถามเขาสิทำไมจะต้องนั่งทำหน้ายักใส่ทำไมจะต้องชั้งนั่งทำหน้าตาเป๋เลยอ,อย่างนั้นล่ะ คุณโชงโง่นะเขาก็เลยถามแท้แล้วก็ถามแท้ถามเพื่อให้คุณตอบเขาไม่ได้ถามเพื่อจะตัดแข้งตัดขาคนนี้มีสติปัญญาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาคุณก็ทําการศึกษาให้ดีสิประวัติศาสตร์แต่ละพระราชประเพณีเขาไม่ทําให้ประชาชนลําบากการที่เรื่องมึงเป็นรัฐมนตรีแล้วมึงเสื่อกไปทําให้นักเรียนลําบากไปทำให้นักเรียนเกลียดสถาบันมึงนั่นแหละจะเป็นตัวต้นเหตุทําให้เกิดเหตุเยอะแยะมากมาย ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาฉลาดกว่าคนเป็นรัฐมนตรีศึกษานั่นก็คือว่าเขาใช้วิจารณญาณได้ว่ากิจกรรมภายในโรงเรียนเนี่ยเขาจะต้องทําเยี่ยงใดทําแบบไหนมึงไม่จะไปสั่งในลักษณะของเป็นกำปั้นทุบดินโดยที่ไม่มีการชี้แจงแถลงไขว่าราละเอียดมันเป็นเช่นใดแล้วนักเรียนผู้ปกครองเขาจะปฏิบัติอย่างใดอีสึงตึง เ้ยก็ล่าสุดเนี voilà ่ยคุณพี่นิติพงษ์หอนักนักแต่งเพลงชื่อดังและรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานธุรกิจดนตรีของ GMM Grammy อ่ะคุณพี่นิติพงษ์นะเขาได้ออกมา พสบอกว่านายกอนุทินกลับมาจากประเทศมาเลเซียเนี้ยช่วยเรียกใหญ่รัฐมนตรีเออนี่มาอบรมให้ฉลาดและเปลี่ยนนโยบายคำสั่งแบบเด็ดขาดแต่ตื้นเขินแบบนี้ให้มีแนวทางที่มีกุศลบายที่ฉลาดกว่านี้หน่อยเถิดอันนี้คำพูดของศิลปินนะคำพูดของศิลปินเนี่ยมันก็จะดูแบบมีศิลปะแบบนี้แหละแต่ว่าคำพูดแบบดรอเรมาริกาเนี่ยมันคือความหมายที่แปล เออทั้งหมดที่กูพูดเนี่ยกูแปลจากสิ่งที่นิติพงษ์หอนาคโพสอุสานีอึงใครมาปะทะมาอุสานีอึงใครที่นี้มาปะหนูผีลอยกระทงแต่ละที่ยังปรับ คือเธอเข้าใจไหมการเป็นผู้บริหารองคอ์กรเนี่ยคุณต้องมีกุศโลบายมีนยโยบายที่เป็นกุศโลบายมีทักษะมึงไม่ใช่ทําอะไรเป็นลักษณะของการทําให้คนเนี่ยเกิดกักวลปฏิบัติไม่ถูกปฏิบัติไม่ได้เกิดความอึอดอัดประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเขารู้กาลเทศะเขามีจิตสํานึกไม่น้อยกว่ามึงหรอกที่เป็นรัฐมนตรีอะบางคนเขารักสถาบันเนี่ยมากกว่าที่มึงซึ่งเป็นรัฐมนตรีรักซะอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องทำหน้าตาทมืงตึงตึงตังแม้ทำบีบตาไปถอดคอนแทคเลนส์ก่อนเจ๊ให้เห็นแววตาของตัวเองจริงๆไม่ใช่แววตาภายใต้คอนแทคเลนส์แม้กลมโตเป็นสระเปาใช่ไหม เป็นรัฐมนตรีมันต้องมีคุสุรบายทางด้านนโยบายไม่ใช่มึงไปออกนโยบายในลักษณะที่มึงเองก็ปฏิบัติไม่ได้และปฏิบัติแบบไม่เข้าใจโรงเรียนสถานศึกษามีครูบาอาจารย์มีนักเรียนมีคนหลายเจนมีผู้ปกครองและกิจกรรมมึงจะแยกไหม ห้องดนตรีไทยเลิกสอนมึงจะแยกไหมศิลปะลำดาบเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งมึงจะให้เลิกไหม